สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับช่อง POPofPatriot นะครับ วันนี้เนี่ยก็มี เอ็ม วี ใหม่เพลงใหม่มาให้เราได้ดูกันอีกแล้วนะฮะ Straykids กลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างรวดเร็วนะฮะ รอบนี้เขากลับมาในรูปแบบของอัลบั้ม Repackage เนาะจากคราวที่แล้วที่เป็น Go Live รอบนี้ก็จะเป็น In Live นะจ๊ะ พร้อมกับเพลงใหม่ที่ชื่อว่า Back Door ถ้าเกิดว่าสังเกตคราวที่แล้วตอนจบของ เอ็ม วี เอ่อ God's Menu เนี่ยเขาก็จะมีแบบบอกใบ้เล็กๆ น้อยๆ ตอนจบเดินเข้าไปทางประตู แล้วบนประตูก็จะเขียนว่า Back Door ใช่ไหมเนี่ยแหละเพลงใหม่ของเขานะฮะ ซึ่งอัลบั้มที่แล้วเนี่ยก็เพิ่งได้รับมาไม่นานมานี้เอง แล้วเราก็เสียตังค์ซื้อ Repackage อัลบั้มไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็หวังว่า JYP Thailand จะส่งมาให้เราไวๆนะ แต่ว่าก่อนหน้าที่จะได้บั้มเนี่ย เดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี เพลงนี้กันดีกว่า teaser แต่ละตัวที่ออกมาหรือว่าคลิปวิดีโอพิเศษของแต่ละเพลงในอัลบั้มที่ออกมาก็คือ production ดีงามสุดๆ ภาพสวยทุกอย่างดี คอสตง costume top notch จริงๆ มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยจะเป็นยังไง อ่ะ พร้อมแล้วก็ สาม สอง หนึ่ง คือลีโนคือหล่อขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอะอันนี้คืออยู่ในพิพิธภัณฑ์เหรอ แกลเลอรี่ โอ้ยฮอนจินผมชมพู โอ้ชุด
Hey, you wanna come in?
เฮ้ย ชอบคอ
이제 몸편으로 party
เฮ้ย ผมสีรุ้งอ่ะ ฮัน
에고 어디 여차 참 뻐근한 거 다 풀고 맘 대로 즐겨 누구
ลูก ทำไมลูกโตขนาดนี้
눈 밝혀라 밤새 억눌렀던 흥을 끌어모아 밤새 손잡이를 돌려 내가 원하던 걸 다 볼래 이 문 앞에서 들리는 음악 소리 내 목소리가 터지도록 외쳐
ผมแบบว่า แต่ละคนเนี่ยนะโอ้โอ้ยชอบเสียงอ่ะ beat นี้คืออยู่ใน teaser
관계자와 출입 금지 여기 관계자와 출입 금지
เออลีโนขอท่อนเยอะๆหน่อยคราวที่แล้วน้อยมาก
관계자가 되고 싶다면
โอ้ยชอบฮานจินมาก
머리 쓸 시간 빨리 주고 고생했어 주인 잘못 만난 몸 호강시켜줄게 따라와라 와라 back door 세콘 아니니까 괜찮네. 지금 들려오는 이 소리는
โคตรเท่อะ
밤새 놀아보자 필요한 건 more caffeine 올라면 오던가 문을 열려라 참게 달라 보여 모든 게 완벽해지는 이 순간 두 눈 앞에서
เฮ้ยชอบท่าเต้นอ่ะ
펼 쳐지 는 판 타지 내 목소리가 터지도록 외쳐 멈 칫 할 시간 따윈 없어
น้อง ไอเอ็น ชอบตรงนี้จัง เหมือนตอนแบบไอ้ตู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 อันนั้นก็เป็นแบบ killing part ใช่ป่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นตอนน็อก เสียงชางบินคือโคตรเท่อะ
시간이 지나갈수록 또
โอ้โอ้โอ้เป็นแบบมีเสียงนาฬิกาข้างหลังด้วยอะ
이제부터 정신 차려 이 세계를 눈에 담아 심장 울려 쾅쾅쾅쾅
ว้าว extra เยอะมาก โอ้โห มีข้างบนด้วย ชุดก็ยังเป็นสไตล์นี้อยู่เนาะ ชอบอ่ะ ชอบไอ้น็อกน็อกนี่มากเลยอ่ะโอ้เฮ้ยขอ เฮ้ย ชอบมาก คอแบบทำได้ไงวะ เฮ้ยเพลงนี้มันดูแบบมีอะไรอ่ะ
You wanna come
มันจบแล้วเหรอ Hey you wanna come in Back door เอาจริงเมื่อกี้คือเปิดแคปชั่นเอาไว้ใช่ปะแต่ว่าไม่ได้อ่านเลยจ้าคือคือไม่สามารถแยกประสาทที่จะอ่านแคปชั่นไปด้วย แล้วก็เอ่อดู เอ็ม วี ไปด้วยอะแล้วก็หูก็ฟังไปด้วย ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกนะฮะ แล้วค่อยไปอ่านแคปชั่นเอาละกันว่ามันพูดถึงอะไรบ้างนะ หลังจากที่จบไปนะฮะกับ Backdoor ก็ตามที่คิดไว้เลยว่ามันจะต้องเป็นเพลงที่มีความอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ยังคงคอนเซปต์ของ beat แบบเดียวกับตอน God's Menu นะมันจะมีความแบบ เป็นจังหวะที่แบบตุบๆอะไรเงี้ย ก็ยังคงสไตล์เดียวกับตอน God's Menu แล้วก็ยังคงสไตล์ความเป็นเอ่อ Straykids อยู่นะฮะ ก็ชัดเจนมากว่าเป็นสไตล์แบบนี้เป็น sound ของ Straykids ทุกคนดีมาก ทุกคนดีมาก ท่อนแรปแต่ละท่อนคือโคตรแบบ คือต้องฟังแบบฟังตลอดจริงๆอ่ะ แบบไม่สามารถละ attention ไปได้ แต่ละคนคือทรงผมนั้น อื้อหือยอนจินผมชมพู บางชันผมแบบ หลายๆสีอะแดงกับดำเหรอใช่ไหม แล้วก็พี่ฮันผมสีรุ้ง พี่ฮันประวาผมสีรุ้งอะ น่าจะใช่นะ แล้วก็น้องไอเอ็นผมน้ำเงินนะฮะ แล้วก็เฟลิกซ์ oh my god เฟลิกซ์คือ ผม เขาเรียกอะไรอะ mullet ภาษาไทยคืออะไรที่มันเป็นข้างข้างหลังอะ ผมยาวข้างหลังก็พอใจนะฮะ อาจจะไม่ได้ตบตุบตับเท่า God's Menu แต่ก็ค่อนข้างมันเลยทีเดียวแหละ ก็ยังคงเป็นเพลงที่แบบว่าสามารถโยกตามได้ สามารถแบบว่าขยับหัว สามารถ นะ มีความหนักแน่น มีความแกร่งแข็งแกร่ง แล้วก็ทุกคนดูโตมาทำไมฮยอนจิน หลังๆมานี้คือดูโตขนาดนั้นนะลูก ผมชมพู โคตรดี ชมพูแบบไม่ใช่ชมพูอ่อนนะ ชมพูแบบโคตรแปดนะ ชมพูเนี้ย เออ ชอบฮยอนจินผมยาว เฮ้ยซึงมิน ท่อนร้องของซึงมินเนี่ยคือเพราะมากเลยนะ ได้แบบเหมือนน้องได้โชว์เนื้อเสียงแบบ เต็มที่อะและเสียงเป็นเอกลักษณ์มากชอบ ก็คิดยังไงกันบ้างกับ comeback ครั้งนี้นะฮะ กับเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม Repackage ครั้งนี้ อย่าลืมมาคุยกันในคอมเมนต์นะฮะ เป็นเมนใครหรือว่าอยากจะขายอะไรเกี่ยวกับ Stray Kids เนี่ย ก็มาคุยกันในคอมเมนต์นะจ๊ะ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย
Fresh.